สวัสดีครับอยู่กับผม Best Channel ผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า M50 นะผมเป็นรถถัง Tank Destroyer ของประเทศอเมริกานะครับซึ่งสำหรับคันนี้นะผมจะเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะแปลกและเล่นยากระดับหนึ่งนะครับตรงที่ว่าตัวมันมีปืนถึง 6 กระบอกนะครับแต่ละกระบอกจะมีศูนย์เล็งเป็นของตัวเองนะครับไม่ได้แบบว่าเราใช้ร่วมกันนะครับก็คือแบบฝั่งซ้ายก็ฝั่งซ้ายขวาก็ฝั่งขวานะครับการยิงของมันก็เลยค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับผมการที่เราจะเล่นคันนี้ได้เนี่ยกูต้องแบบช่ำนิดนึงนะในแบบต้องเผื่อระยะนะครับแม้แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยที่มี3กระบอกเนี่ยก็ระยะไม่ตรงกันนะครับการเล่นของมันเลยก็จะดูยากนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าคุณเล่นเรื่อยๆเนี่ยคันนี้จะเป็นรถถังที่โกคันหนึ่งเลยนะครับผมตรงที่ว่ามันสามารถยิงซ้ำได้นะครับผมถึง6ลูกนะครับในการเจอกับรถถัง1คันเนี่ยคันนี้นะผมจะได้ปืนหลักอยู่ที่106มิลลิเมตรนะครับแล้วก็กระสุนที่ผมจะมานะผมเป็นลูก Squad Head นะผมจริงๆอ่ะคันนี้ลูก HEAT มันก็ดีอยู่ระดับหนึ่งนะผมแต่ว่าตอนผมไปยิงจริงๆอ่ะมันแบบว่าเขาเรียกว่าไงจุดแรงระเบิดอ่ะจุดที่มันเจาะเกาะเข้าไปมันจะน้อยนะผมแล้วก็บวกกับที่ว่ามันไม่ได้มีความแม่นยำขนาดนั้นนะการที่เราเล็งเป้าไปอย่างเงี้ย ปกตินะผมไอ้พวกรถถังที่เป็นป้อมเดียวเนี่ยมันจะยิงปั๊บแล้วก็ตรงตามเป้านะครับแต่สำหรับคันนี้ไม่นะครับฉะนั้นจุดตกของกระสุนเนี่ยจะไม่ตรงเป้านะครับก็เลยเลือกที่จะแบบเอาลูกระเบิดมาดีกว่านะครับมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าเราเอาลูก HEAT มาเนี่ยก็จะ เล่นยากนิดนึงนะครับแต่คุณมั่นใจในการเจาะเกราะของมันได้นะครับ400 กว่าเนี่ยในระยะทุกระยะเนี่ยในเกาะ90 องศาคือสบายนะครับโอเคเราโม้มาเยอะกันแล้วผมส่วนพล็อตจะเป็นไงเราไปดูกันเลย ไม่เห็นคันนะดิเห็นละ ไป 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 ตาย กลางกระบาล เหลือลูกเดียวยิงทิ้งไปแล้วเอ้ยเชี่ยจากไหนวะเนี่ย โอ้ข้างหน้า ยิงไกลซะด้วย จึ๊ก ทะลุหลังอ่ะ ผมอยู่โล่งเกินไปแล้วทั้งนั้นนะ ไป ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวทุกเดียวยิงทิ้งไปเลย ลงรู <laughs> กูได้เปรียบเว้ย อย่าให้กูเห็นหัวบอกเลย ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เอ้ยเพื่อนยิงโดน แจ๋ว น้องฟ็อก ไม่ใช่น้องฟ็อกมันยิงอีกตัวตาย สามารถเคาะหัวมันได้ไหมไม่ได้ว่ะ <laughs> มึงโดนฟ็อกกูยิงไปดิ ตรงนี้อ่ะ2 คันเลยนะ ไป เราจะพลาดได้ยังไง ค่อยๆไป หยุด โอ้ยแต่ละลูก โอ้ยไม่ตาย รอครับผมรอโหลดเราต้องออกไปข้างนอกครับผมปืนผมติดมันยิงติด นี่แหละลูกนี้สบายครับผมตายแน่นอนผมมั่นใจการันตีได้เลย ไปแบะ แตก เอ้ยเจอกึ้ยกึ้ยพวกเดียวกัน แล้วก็จะมีไทเกอร์พีที่รอดเข้าไปหรือเปล่าใช่ผมว่าใช่เว้ย มันคือไทเกอร์พีที่รอดไปอ่ะ นี่ไหมไม่ใช่ มันต้องขับแล่นไปอ้าวใช่ มันอยู่ตรงนั้นได้ยังไง คันใหม่สินะ ใช่เลย โอ้โหมันไปกระจุกกันแบบตรงนั้นนะเยอะมากอะถ้าแบบว่า มี เลอแคร์ทิ้งระเบิดตรงนั้นนะบอกเลยว่าแตกหมดอะ6 คันเห็นจะได้ในนั้นนะแต้มมันจะขึ้นรัวๆบอกเลยว่าอย่างอิ่ม อุ้ยมีรถถังศัตรูด้วยล่ะ ไป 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 โอเคสวยพวกคุณจะฆ่าได้ ลูกเดียวเก็บไว้ทำไมยิงทิ้งไปเลย ไทเกอร์ผมแตกไป <laughs> ยิงไม่พัง เอ้ยมีอีกผ่านไป ไป โอ้ยติดเสาไปหมดเลยเอ้ยติดแม่งหมดระบางมิดเลยเขาเนี้ย ไป จริงจังปะเนี่ย จริงจังมาก โอ้โห ยิงไอ้นู่นยิงไปก็ติดป้ายพอยิงดีๆแม่งเสือกติดไอ้นู่นติดไอ้นี่ไปหมด เฮ้ยเชียละ หน้าผมมีหนึ่งคันว่ะ หายละ เนียนเลยเงี้ย มาออกมาออกมา ท่องไว้ซ้าย3ลูก ขวา3ลูก มาแล้ว อุ้ยนี่ไง มันยังไม่เห็นใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคมันน่าจะเจ็บมันน่าจะเจ็บ มันน่าจะเจ็บเจ็บแล้วต้องทำไงเจ็บแล้วต้องซ้ำ เออ เออ ไม่ นึกว่ามันมี damage ซะแล้ว กด J เลยได้ไหมอ่ะไม่อยากเข้าธงเลยอ่ะถ้าเข้าธงก็คือตายอ่ะ จุดเติมลูกก็มีแค่จุดเดียวด้วย ไปลูกสุดท้าย ถึงไหนถึงกัน หาก่อนลูกเดียวเท่านั้น อยู่ส่วนไหนของลำกล้องขวาก็ไม่รู้ ต้องแบบเน้นๆเท่านั้นอะ ไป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  ต้องบรรจงยิง เอ้ยหมดแล้ว เกลี้ยงเลย ส่วนมันไม่มีรอยแผลเลยอะ โอ้มาแล้ว ปิ้ว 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 โอ้ยข้ามหัว เออโอ้ ล้นเนาะแต่ละลูกเนี่ย ต้องมาอย่างนี้ก่อน เบ๊หนึ่งดอกท้วน ไปหนึ่งไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งไปหมด หมดก๊อกแล้วจ้า ไว้เมื่อไหร่จะเข้าแฮะ เงียนก่อนหลบก่อน เออ เสร็จแล้ว เอาตรงนี้ละกัน ปาบเอา <laughs> เชี่ยเฮ้ยโหลดเสร็จปั๊บเพื่อนยิงทันทีเลยได้เวนรู้งานจริง ฆ่าก็ไม่ได้ เอ้ยยิงได้ไหมวะอุ้ยยิงได้นี่นะ ปิ้วเบ้โดนโดนโดน ดูทางน่าจะตรงนี้โอเคสวย สวยสวยสวย ทีนี้ก็จะเป็นทางขวาผม อีก3ลูก ฟังเสียงแป๊บ ยังมีทางซ้ายให้ยิงอยู่ครับ ไป ฆ่าเหมือนกัน ลงเนินซะหน่อยดีกว่าเพื่อความมั่นใจในการเล่น ปึ๊บนี่ ทีนี้เราก็จะรู้แล้ว ว่าศัตรูของเราอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะคาราตี้อ่ะ ข้างหน้าผม สองคัน เลิกโยกสักที โดนเรียบร้อย สวยสุด โอ้ยจุ๊กกุ้ย1,000ตรงนั้นน่ะเห็นนะ ปิ้วโอ้ โดนโดน อีกลูกหนึ่งโอ้ยลูกหมดลูกหมด เออโอ้ชูโอ้เกือบตาย เห็นไหมข้อดีของการเล่นใต้เนินน่ะ สปอตให้เพื่อนก่อน แม็กสุดท้ายแล้วครับ เออไม่เห็นกูไม่รู้ว่าดิกูอยู่ไหนอ่ะ กูก็ไม่กล้าออกไปยิงเหมือนกัน มันบวกคันนั้นอยู่ ลำกล้องซ้ายนะผมจำไว้ลำกล้องซ้าย โอ้โหยิงไม่ได้ดิ โอเคตาย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย มากันเต็มเลยคราวนี้ สปอตอิ่มเลยดิ ไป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 เติมลูกก่อน ในแมปมีหนึ่งคันครับ รอดัก อิชอิช ผมต้องรอ ผมต้องรอ เปลี่ยนยังเปลี่ยนยังยังไม่เปลี่ยน โอ้เชิด โอ้เชิด กูยอมก็ได้ปะโถเอ้ย ไอเราก็รอตั้งนาน ยิงไปไม่มี damage ซะงั้น เอ้ยแกเป็นใครอ่ะนี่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  หมดหมดหมดจ้า แอมเอา โอ้ยเราไปยิงกูแล้วไปยิงเพื่อนกูนู่นไป <laughs> กูมีอะไรให้มึงยิงแล้ว เดี๋ยว รดน้ำแป๊บหม้อน้ำร้อนว่ะ สปอตเข้าไป ไม่มีลูกเว้ย เออรู้แล้วอยากยิงอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วไง ไปแล้วกูจะไปซ่อมไปเติมลูกก็จะไปซ่อม ทรมานเนาะไม่มีลูกเนี่ย ตูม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 ตาย เหลือ2ลูกครับ ยิงทิ้งไปเลย รู้สึกปลอดภัยกว่าเมื่อมันมีครบ6ลูกอะ ทางขวารถถังมา รอครับผม เออเออ เออโอเคแมนอยู่แมนอยู่ เดินหน้าเดินหน้าหน้า มันอยู่ข้างหน้าผมมันอยู่ข้างหน้าผม ทางขวาทางขวาทางขวาไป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  อึ๊บ อาจับปั๊บไหนวะ โอ้ไปอยู่นู่นนะอ๋อจับเอ้ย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  ไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายอ่ะ มันไม่ตายได้ยังไง และระเบิดจากลูกกระสุนผมทำอะไรมันไม่ได้เฉย เฮ้ยนี่ลูกสควอตเฮดนะเฮ้ย ไม่เกรงใจกันบ้างเลยเหรอ ได้ได้เดี๋ยวตามไปยิงได้เลย ได้เลยได้เลยทางขวาฟ็อกใช่ไหม เจ้าจิ้งจอก มา อ้าวตายห่าไปซะแล้วฟอกกู เหยื่อกู งงมากจังหวะเมื่อกี้ลูกระเบิดยิงเข้าไปอ่ะ ตุ่มแต่ยางแตกเฉยๆอ่ะ จะเอ จุดนี้ต้องมีอะไรให้ยิงบ้างแล้วจริง มันจะเงียบแบบนี้ไม่ได้ สวัสดีครับโอเคไม่มีนะ เข้าไปเข้าไปเอ้ยมาแล้วไปโอเคตาย ดอกเดียวแตกครับผม แพนเซอร์เอ ลูกนี้เข้าจุดอ่อน ข้างหน้ากับข้างหน้าแล้วก็ตรงไปก็เลี้ยวขวามีหนึ่งตัว เป็นรถถังเฮฟวี่ดูจากในแมปนะก่อนหน้านี้ เช็คซ้ายก่อนโอเคขวาเลย ส่องหา ไปละ เนียนละ เนี่ย ไประดับเด็กโอเคนัดเดียวสวย สวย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  ตายไปหนึ่งรถถังรถสอยครับผม แล้วก็มาเนียนซุ่มตรงนี้เลย โอ้ไม่พัง ไปตายไปอีกหนึ่ง ไอ้พวกป้อมคู่ทั้งหลายตายไปซะ ถอยหลังหน่อย เอ้ยในธงมีอีกคันนึงเอ้ยไม่ใช่ในธงในบ้านมันอะมีอีกหนึ่งคัน รอจะมาแล้วจะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไป เอ้ยเอ้ยโอเคได้อยู่อู้เกือบตาย ไอ้ลูกซ้ายยิงติดผนังอะ เงียบครับผมเงียบกริบเลย รถถังอัตราจรนะผมที่ตายไปเมื่อกี้ถือว่าดวงยังดีอยู่ ไม่งั้นน่าตายแน่ต่อให้มันยิงโดนพื้นก็เหอะผมก็ตายครับผม แรงระเบิดแรงจัด ตรงไปตรงไปตรงไปเนียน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  ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเฉย มันสปอตได้ดิเรียบร้อยมันรู้แล้วว่าผมอยู่นี่ ไปละกลับที่เดิมก็ได้ เอ้ยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ที่3457ดีนะไหวตัวทัน ฟังเสียงก่อน ด้านในหนึ่งคัน อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเค ไป เพื่อนเข้าไปเกิดในบ้านมาแล้วงั้นเราต้องไปนัวในบ้านเขาบ้าง มีคนเปิดก็ต้องมีคนตามครับทุกคน เงียบครับเงียบกริบ เฮ้ยจุดเอโดนยึด คันเดียว โอเคครับผมเกมนี้จบได้สวยอยู่เก็บไป5คันเนี่ย ถึงแม้จะแบบเกือบตายก็เหอะ แล้วเจอกันครับ